สวัสดีครับ ผมมิตร ชัยบัญชา ผมเอาเสียงของผมลงในฟิล์มภาพยนตร์เรื่องเงินเงินเงิน ดีเลยครับ ต้องดีแน่ๆครับ เพราะว่าเป็นหนัง35 สโคปเรื่องแรกของผม ไม่ดีได้ยังไงล่ะครับ ตัวอย่างเลยครับ เดี๋ยวนะครับ หมอมครับแฟนผมก็ขอดูหนังตัวอย่างครับ
เอางั้นก็ต่อสิ
นี่เสียงผมเองนะครับ ฟาบานฮะ ขอประทานหนังตัวอย่างทั้งมวล ไม่มีไม่เป็นไรครับผมจะขโมยฉายทั้งมวล
หลวงตาแล้วชงน้ำชาพัดวี ประจำวัดเรารู้ทีแอบมาพบที่นั่นเฮฮา ชาชาชาเรามาสนุกหน่อย อารามบอยหัวใจไม่หวาดหวั่น พร้อมเด็กวัดพวกเดียวกันแล้วต้องเฮมันทุกวันไปไก่กับแดงเขาแย่งเขาไปขโมยลักไก่ไม่
ในนามพ่อพรคนไพร ผู้ฝันใฝ่ฝึกฝน มาร่วมวงบรรเลงแล้วร้องเพลงนาตะ เป็นศิลปะประยุกต์ ท่านอย่าเพิ่งลุกหนีรน
วันกับสามเธอ แต่ยังไม่เคยจะเอ่ยบอกรัก แค่คืบเท่านี้
เราอย่านอนใจให้เศรษฐีใช้เงินหวาน เขาลง100และพลอย1 ล้านเขากินดอกอานสำราญจิตใจเลือดพวกเราก็ถูกเถือเนื้อพวกเราก็ถูกไถเราจำใจยอมทนยอมใช้ดอกเบี้ยแพงจริง
ยอมทนทำไมเจ็บใจจำไว้อย่าลืมทีนี้จำไว้จงอย่ายืมแข็งใจปลื้มยืมแล้วไม่ยิง
ยามจนจนใจ ต้องการเงินใช้ด่วนจริง รอเงินแล้วต้องพึ่งพิงขืนทำยิงแล้วต้องอดตาย
นอนนิรันดร เหลือแต่ฝันฉันกับคุณ จะแน่แค่ไหนโอ้โหอย่างกับคนยอด
ไม่ต้องหนีไปไหน ถึงเธอจะหนีไปไหนก็ไม่พ้นฉันแน่ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องชกปากเธอ หรือเธอจะกระทืบฉัน ฉันก็จะต้องแต่งงานกับเธอให้ได้
ไม่มีทาง
แน่นะ บอกมาจะแต่งงานกับฉันหรือไม่แต่ง
ไม่เธอจะทำไมฉัน
ถือแว่นฉันหน่อย
คุณจะทำไมฉัน
ซ้อม ซ้อมจนกว่าเธอจะยอมแต่งงานกันฉัน มีอย่างที่ไหน มีเงินแล้วไม่ยอมมีทายาทไว้คอยรัก ว่าไง ฉันจะนับ1 ถึง 3ถ้าเธอไม่ยอมเป็นโดน 1 2
ใช่
ตกลงเหรอ หยวนนะ เท่านี้มันก็สิ้นเรื่อง
ดีไหมครับ เงินเงินเงิน เป็นภาพยนตร์เรื่องใหญ่ ผมก็ไม่ทราบจะให้ท่านชมตอนไหนดีเอาไว้ชมกันเองก็แล้วกันนะครับ จะฉายที่โรงภาพยนตร์นี้แล้วก็เร็วๆนี้ หากพลาดทั้งคุณและผมจะเสียใจ จำตรานี้ไว้นะครับเพราะไม่ทำอะไรช่วยๆให้ใครดูครับ ทำกันทีใช้เวลาแรมปีเจ้าครับ สวัสดีพบกันใหม่ในเงินเงินเงิน